ตื่นเช้ามาประมาณเกือบ แปดโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูลายอาหารเช้ากันดีกว่า ว่า อาหารเช้าที่โรงแรมที่เราพักเมื่อคืน เป็นอย่างไรนะครับ ก็ ราคาที่เราพักเนี่ยมันก็จะรวมอาหารเช้าวันนี้ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากัน นี่ ก็ ลายอาหารเช้าก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ มีให้เลือก หลายอย่างนะครับ ปาท่องโก๋ ขนมผลไม้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น พวกกับข้าวเบคอน ไข่ ต้ม ผักผัดผักนะครับข้าวต้ม อะไรอันนี้อะไร แกงไตปลา แกงไตปลา น้ำยากะทิ ขนมจีน นะครับ ขนมจีบ มีให้กินเยอะอยู่นะ นี่อันนี้เป็นลายของกาแฟนะครับ ครับ อันนี้ เอาไข่ดาว สองฟองครับ ขอบคุณครับ อันนี้บุฟเฟ่ต์เลยหมดเลย ครับครับ เอาเอาไข่กระทะเพิ่มอีกหนึ่งครับ ก็ทุกอย่างนะครับทุกอย่างครับ ครับ โอ้มีไข่กระทะด้วยนะครับ ไข่ดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน
มันแจ้งนะ แต่นี้ไม่แต่นี้ก็นะ
ไข่กระทะที่เราสั่งมาเมื่อกี้นะครับ เห็นว่าวะกล้องไม่เห็นหรอก เพราะว่ากล้องนี้มันล็อก มันล็อกหน้า นี่ร้อนๆเลยคุณดูนี่ร้อนๆเลย โอ้โห อร่อยเลย ไข่กระทะคู่กับกาแฟ รู้เรื่อง อร่อยมาก นี่เบคอนอร่อยมาก เดี๋ยว ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ กินให้ดูแค่นี้พอโอเคครับ ไปครับ ก็เมื่อคืนนะครับ เราก็พักกันนะครับ ยาวๆนะครับ ที่โรงแรมเอเต้โฮเทลนะครับ ก็ บรรยากาศโรงแรมก็ถ่ายให้ดูไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็ มีอาหารเช้าลายอาหารเช้าที่สำคัญเนี่ย กินแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ กินได้เต็มที่เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เรานะครับก็จะไปเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ เช้านี้เราจะไป เอ่อไปไหว้กรมหลวงชุมพรนะครับ ที่พระตำหนักท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตรงมุ่งสู่ภาคใต้นะครับ ไปที่สตูลนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้กรมหลวงชุมพรกันก่อนนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยช่วงหยุดสงกรานต์ปีใหม่ไทยกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง สถานที่ ไหว้กรมหลวงชุมพรนะครับ ก็จะเป็น บริเวณหาดทรายรีนะ นะครับ ศาลเขาเรียกว่าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาที่จอด กันนะครับ
คนได้นะเหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วได้ ที่ว่างพอดีห้างเลย ว่างอยู่คันเดียวเลยนะตรง ได้ไหม
โชคดีมากครับ ดีเลย อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเราพูดแล้วขนลุกเลย เมื่อกี้ตอนจังหวะขับรถมาใช่ไหม คือ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ แต่พอมาถึงที่บริเวณแห่งนี้เนี่ย เหมือนจะมีแสงแดด จากพระอาทิตย์เนี่ยแหละนะครับ แล้วฝนก็หยุดตกเลย นะครับ เนี่ยจะให้ดูเลยว่าแสง แสงแดดส่องมานะครับ แล้วก็ฝนก็ไม่มีตกแล้วนะครับ เมื่อกี้ทั้งทั้งที่เมื่อกี้ประมาณห้านาทีตอนจังหวะขับรถมา คือฝนตก ไปปล่อยแล้วก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น แต่ตอนนี้ก็คือฝนไม่ตกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณชั้นสองนะครับ ชั้นสองของพระตำหนักนะครับ ที่เป็นบริเวณ สักการะนะครับ องค์ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไป กราบสักการะนะครับ องค์ กรมหลวงชุมพรกันนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ปีใหม่ไทยนะครับ แล้วก็ จริงๆที่นี่นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แล้วก็ ขอพรได้ทุกเรื่องนะครับ ยกเว้นเรื่องเดียวนะครับที่ห้ามมาขอนะครับ ก็คือเรื่อง การเกณฑ์ทหารนะครับ ก็เพราะท่านก็คือเป็นทหารเรือใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมาขอเรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ ไม่ น่าจะตรงยังไงก็ต้องเป็นทหารอยู่ดีนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมก็จะขอตัวไป กราบสักการะนะครับ องค์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะจุด ประทัดสักพันนัดนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายประทัดได้เลขอะไรเดี๋ยว จะขึ้นไว้ ระหว่างคลิปให้ดูแล้วกันเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผู้คนก็เขาเรียกว่า ศรัทธาองค์ กรมหลวงชุมพรมาสักการะกันอย่าง หนาแน่นนะครับ เดี๋ยวพาไปถ่ายทำข้างในก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปไหว้จริงๆจังๆนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศข้างใน นะครับ ก็ธูปเทียนก็จะทาปักอยู่ข้างนอกนะครับ ส่วน บริเวณข้างในเนี่ยเขาก็จะห้าม ปักธูปเทียนนะครับ ได้แค่ในเรื่องของปิดทองเท่านั้นนะครับ นะครับ นี่ก็คือองค์ จำลองนะครับ ก็คือตัว ที่อ่านมานะครับก็คือท่านจะชอบดอก ดอกกุหลาบสีแดงนะครับ เขาก็มาปิดทองได้ที่บริเวณด้านหลังนะครับ อืม นี่นะครับตอนนี้ก็เป็นจุด ที่สามารถมา ปิดทองได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ใครที่ อยากมาจอดรถใกล้ๆนะครับ ไม่อยากเดินขึ้นมาเหนื่อยนะ บริเวณทางด้านหลังก็จะมีที่จอดรถนะครับผม จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นมาครับสำหรับคนที่ เอ่อเมื่อยปวดเมื่อยบ่อยๆนะ นี่นะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นบริเวณจุดประทัดนะครับผม แล้วก็เป็นบริเวณของการ เสี่ยงโชค ใคร ชอบเสี่ยงโชคก็ลองมาจัด มากราบขอพรดูนะครับ เนี่ยนะครับ ระหว่างถ่ายไปอยู่ก็จะมีเสียงประทัดดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็จะเป็นเสียง ที่ทาง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางผู้ ผู้ที่เขามีความ เคารพนะครับ ความศรัทธามาจุดประทัด กันนะ เดี๋ยวพาไปดูตรง เขาเรียกว่าอะไร ราคาประทัดดีกว่านะครับ สำหรับใครนะครับ ระหว่างที่อัดคลิปอยู่นะครับ ก็จะมีเสียงประทัดดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ ก็แบบ ก็คือผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ เอ่อ ก็จะมีการทำความเคารพโดยการจุดประทัดนะครับ เนี่ยนะครับ ราคาประทัดที่ ครับ แล้วก็จะมีร้านคาเฟ่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ เผื่อใคร เอ่อ หิว โลหิวน้ำอยากนั่งพักนั่งให้หายเหนื่อยก็ มีจุดบริการประชาชนตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ไหว้ ไปกราบสักการะองค์เสด็จเตี่ยกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ซื้อดอกไม้มาเนอะแล้วก็ ธูปเทียนน้ำมันมาเตรียม กราบ องค์กรมหลวงชุมพรนะครับ เดี๋ยวเราไป จุดธูปจุดเทียนกันก่อนแล้วกันครับ นี่นะครับ เมื่อกี้พอได้กราบไหว้เสร็จปุ๊บ ได้กราบท่านองค์กรมหลวงชุมพรเสร็จนะครับ ฝนก็เริ่มตกทันทีนะครับ พูดแล้วขนลุกมากครับ อย่างน้อยเราก็ได้กราบมากราบท่านนะครับเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ถ้าใครดูคลิปนะครับ แสงยังแสงแดดยังจ้าสว่างไสวอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยพอกราบเสร็จปุ๊บนี่พื้นเปียกเลย นะครับ พื้นเปียกฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเจอเข้ากับตัวเองนะครับ ขนลุกเลย นะครับพอกราบเสร็จปุ๊บ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาจุด ประทัดเอาฤกษ์เอาชัยนะครับต้อนรับปีใหม่ไทยหน่อย อันนี้ก็จุดเบาๆครับเอาไปพันนัดก่อน นะเอาพันนัดก่อนเบาๆนะครับ อันนี้ลุงจุดให้ใช่ไหมหรือว่าจุดเอง เนี่ยเดี๋ยวลุงลุงเขาจุดให้นะฮะ มันมีเลขไหมลุง
ลุงซื้อหวย
เดี๋ยวดูเอานะครับเลขอะไรตรงใจทางบ้านหรือเปล่านะครับ ตรง นี่เอาชัดๆนะ พันนัดไปเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้เนี่ยก็ มูแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ มูเตลูนะครับรอบนี้ก็ ขับมาไกลถึงชุมพรนะครับ มากราบองค์ เสด็จเตี่ยกรมหลวง ชุมพรนะครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปไหนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ไปก่อนแล้ว